ย้อนคลิป มดดำ อึ้งกลางรายการ ไอติม เผยเงินเดือนที่เคยได้ก่อนลงการเมือง เรียกได้ว่าเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์สำหรับไอติมพริษฐ์วัชรสินธุว่าที่สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ที่ล่าสุดได้มีคนย้อนคลิปตั้งสมัยที่เจ้าตัวเพิ่งหันมาทำงานการเมืองเองใหม่เองใหม่และได้มาให้สัมภาษณ์กับรายการแฉ เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2561 เผยเงินเดือนที่เคยได้ ก่อนยอมสละมาลงเล่นการเมืองทำเอาพิธีกรอย่าง มดดำคชาภา ถึงกับอึ้งกลางรายการเลยทีเดียว โดยไอติมเผยว่าตนเริ่มฝึกงานจริงๆ ปีก่อนที่จบมหาวิทยาลัยโดยฝึกงานที่อังกฤษในช่วงซัมเมอร์ มีเงินเดือนเริ่มต้นที่ 100,000 บาท แต่รับเป็นเงินปอนด์แค่ค่าครองชีพที่อังกฤษก็สูงกว่า พอจบกลับมาก็ทำงานที่บริษัทนั้น เพราะตนทำงานต่างประเทศ ทำโปรเจกต์ที่ศรีลังกามาเลเซียเวียดนาม ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์ให้ทั้งธุรกิจและรัฐบาล โมเดลของบริษัทคือรับคนที่จบมาใหม่ ตนมองว่ามันมีความท้าทายและได้ทำงานกับรัฐบาลที่มีคนอายุมาก มีประสบการณ์มากกว่าเราเยอะและตนได้เป็นที่ปรึกษาให้เขาตอนแรกเขาจะงงๆว่าเด็กคนนี้จะรู้อะไร สมมุติว่ารัฐบาลหนึ่งต้องการให้คนนั่งรถเมล์เยอะขึ้น เขาอาจจะให้บริษัทที่ตนทำงานมาวิเคราะห์ว่า ต้องทำอย่างไรให้คนนั่งรถเมล์เยอะขึ้น และอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ตนทำที่ประเทศศรีลังกาคือ แม่ท้อง และแม่ต้องเดินทางไปสำนักงานเขตที่ไกลมากเพื่อไปเอาเงินค่าเลี้ยงชีพที่รัฐบาลให้ เขาก็เลยให้เราดูว่าจะมีวิธีการไหนที่จะส่งเงินเข้าบัญชีธนาคารของแม่ได้ และถ้าไม่มีบัญชีธนาคารจะส่งเข้ามือถืออย่างไร เงินเดือนสุดท้ายที่ได้รับคือ 300,000 น็อตถามว่าแล้วจะออกมาทำการเมืองทำไมให้มันปวดหัว นี่คือคำถามที่เจ้านายถามเหมือนกันก่อนที่จะออกมา เมื่อถามว่าทำไม่ถึงออกมาไอติมก็บอกว่า ตนไม่ใช่คนที่ใช้เงินเยอะอะไรชีวิตตนค่อนข้างเรียบง่ายตนยอมรับว่าตนโชคดีกว่าคนอื่น พ่อแม่มีฐานะที่มั่นคงตนมีรองเท้า5คู่เสื้อทุกตัวมาจากยูนิโคลไม่ได้ถูกหรือแพงมาก ข้าวกลางวันถ้าตนได้ทำงานที่บ้านก็ทานร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงกันข้าม ตอนเย็นหิวมากก็กลับไปซื้อข้าวกล่องแม็กแวลูลดราคา 50% หลัง 2 ทุ่ม มดดำอ้าปากค้าง ถ้าใช้คำพูดที่ดีก็คือใช้ชีวิตง่ายๆ ถ้าใช้คำพูดที่แรงก็คืองก